มีโอกาสได้ขยายสาขาเพิ่มมาอีก 2 สาขา สวัสดีครับ แอดมินตะนะครับ ทีมงานของดรไก่ SIM789 นะครับ ในเคสของผมเนี่ยลูกค้าอยู่ที่นิวซีแลนด์นะครับผมเนาะ เปิดร้านนวดอยู่นะครับ ก็คือลูกค้าใช้เบอร์ที่นู่นเป็นเบอร์ที่เสีย เป็นเบอร์ที่เปิดร้านมาแล้วเนี่ยลูกค้าน้อยมากนะครับ มีแต่เงินออกทำให้ หลาย ๆ อย่างถาโถมเข้ามา ลูกค้าก็จึงสนใจอยากให้ด็อกเตอร์เนี่ยร้อยเรียงเบอร์ต่างประเทศให้ ร้อยเรียงให้ลูกค้าไปนะครับ ช่วงระยะเวลาที่ลูกค้าได้เบอร์ไปเนี่ย ลูกค้าแจ้งมาว่าภายใน 1 อาทิตย์เนี่ย มันรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับ ขนาดที่เบอร์ยังไม่ได้เอาขึ้นหน้าร้าน ก็มีลูกค้า book เข้ามา เยอะขึ้นเต็มทุกวัน มีโอกาสได้ขยายสาขาเพิ่มมาอีก 2 สาขา ลูกค้ายังแจ้งมาอีกว่า ตอนนี้มีแผนที่จะกลับมาที่ประเทศไทย ก็ยังอยากได้เบอร์ไทยเบอร์ดีๆ ไว้อีกหนึ่งเบอร์ เอาไว้ใช้ที่นี่ และยังอยากให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกที่อยู่ที่เนี่ยครับได้เบอร์จากดรไปเหมือนกัน เป็นเคสที่รู้สึกว่าประทับใจมาก เพราะหนึ่งคือเหมือนที่บอกว่าถ้าเป็นเบอร์ต่างประเทศเนี่ยยากที่จะหาได้ และในการที่จะหาได้ก็น้อยมากที่จะได้เบอร์ที่ดี โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่องราวดีๆของลูกค้าที่เปลี่ยนไปและประสบผลสำเร็จอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ